สวัสดีครับผม คลิปนี้พามาดูถนนพระราม 2นะครับผม คลิปนี้ถ่ายจากกล้องโปโปนะครับผม ก็ผมเอาติดไว้ตรงหน้ารถนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าถนนพระราม 2นะครับ สร้างเป็นยังไงกันบ้างนะครับ น่ากลัวไหมนะครับ เวลาขับผ่านก็มีความรู้สึกว่ากลัวว่าอะไรมันจะร่วงลงมานะครับ ก็มีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ ใครเป็นเหมือนผมบ้างนะครับผม รู้สึกกลัวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเส้นนี้รู้สึกว่าจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะ ในเรื่องของอะไรก็ไม่รู้นะครับร่วงลงมาอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เราก็รู้สึกระแวงนะครับ เพราะว่าข้างบนเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรร่วงลงมานะครับผม บรรยากาศมันก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่เป็นเส้นพระราม 2ตรงนี้จะเข้ามาลึกแล้วนะครับผม ก็จะเข้าแยกบางมดแล้ว แต่ว่าผมจะขึ้นทางด่วนนะครับ เพราะว่าวันนี้ เป็นวันหยุดนะครับผม ก็ เป็นวันหยุดทางด่วนเส้นนี้เขาก็เปิดให้วิ่งฟรีนะครับ แล้วก็รถบรรทุกเราก็ไม่ติดเวลานะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นรถเปล่าด้วยนะครับผม ก็สามารถวิ่งเข้ามาได้นะครับผม ตรงนี้จะเป็น สะพานพระราม 9นะครับผม ตรงสะพานพระราม 9เนาะ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม ฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นตึกกสิกรเนาะ ก็ประมาณนี้ ถนนเส้นนี้เวลาขึ้นสะพานค่อนข้างจะชันมากนะครับผม ตอนผมมีรถคันเก่าอยู่เนี่ยคือสะพานเนี่ยไม่ได้กินผมนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยมาเลยนะ เพราะว่า กลัวว่ารถจะขึ้นไม่ไหวนะครับ ก็เลยไม่มานะครับผม บรรยากาศตอนกลางคืนก็สวยนะครับผม เขาเปิดไฟเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองพามาวิ่งดูนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับผม แล้วก็ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ กล้องที่ผมใช้ถ่ายเป็นกล้องโปโปนะครับผม กลางวันนี่ก็ค่อนข้างชัดดีนะครับผม แต่กลางคืนที่ไม่ได้เรื่องเลยกล้องตัวนี้นะ ประมาณนี้ครับผม อันนี้จะเป็นขวามือเนี่ยมันจะเป็นสะพานพระราม 9ที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่นะ ผมไม่แน่ใจว่าอันเก่าเขาจะรื้อหรือเปล่านะครับ แต่ว่าอันใหม่ที่เขาสร้างขึ้นมานี่ก็ สวยเอาเรื่องนะครับผม สะพานนี่สูงมากนะครับผม มองเห็นวิวกรุงเทพนี่เรียกว่า ไม่รู้ว่า รอบเลยหรือเปล่านะครับผม ก็น่าจะประมาณ 360 องศาเลยนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ชมบรรยากาศครับผม อันนี้ครับเป็นสะพานพระราม 9นะครับผม ตรงนี้นะครับ นานๆได้ผ่านมาทีครับ เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับผม เผื่อใครไม่เคยผ่านมาเส้นนี้นะครับ หรือว่า อยากจะลองมาผ่านดูนะครับผม ก็วันนี้เขาเปิดให้ขึ้นฟรีนะครับผม จนถึงเที่ยงคืนนะครับผมก็ลองวิ่งมาดูครับผมตอนกลางคืนเนาะวิ่งง่ายครับถนนเส้นนี้ แล้วก็กลางวันก็ไม่ค่อยเห็นมันติดนะครับผม เป็นเสาร์อาทิตย์เงี้ยนะครับผม เราก็สามารถ ขับผ่านมาได้นะครับเส้นนี้ ถ้าน้ำหนักไม่เกินนะครับผม ถ้าน้ำหนักไม่เกิน ผมจำน้ำหนักไม่ได้ น่าจะ 22 ล้อนี่น่าจะให้อยู่ประมาณ36 ตันนะครับผม ถนนเส้นนี้ก็ถ้าเป็นรถวัตถุอันตราย ถ้าเป็นบรรทุกอยู่นะ แต่ถ้าเป็นรถเปล่าก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถที่ วัตถุอันตรายนี่น่าจะเข้ามาไม่ได้นะครับผม นี่เป็นทางลงครับ ทางลงเนี่ยค่อนข้างดิ่งนะผมก็จะค่อยๆลงไปเรื่อยนะครับผม ลงเกียร์4นะครับก็ ไม่ใช่ครับลงเกียร์5นะครับก็ใช้ช็อปเบรกลงไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆแตะเบรกลงไปนะครับ รถมันไม่หนักครับลงก็สบายๆนะครับจริงๆก็ลงเกียร์5เกียร์6เกียร์7ก็ลงได้นะครับ เพราะว่ามันรถเปล่านะครับ เราก็จะลงไปเรื่อยๆครับเพื่อชมบรรยากาศไปเรื่อยเนาะรถไม่ค่อยเยอะด้วยครับผม บรรยากาศในเมืองแต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยเคยขับผ่านมาเนี่ยโหแบบวิวดีมากเลยนะครับ ก็ลองดูครับผมเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่สามารถ ขับ จากสายใต้ลงมานะครับก็ ถ้าวิ่งใต้นะครับผมถ้าเกิดสายใต้นะ ถ้าวิ่งมาเส้นนี้มันจะประหยัดกิโลได้ประมาณ20กิโลนะถ้าผมจำไม่ผิดถ้าตัวเลขผิดยังไงก็ขออภัยนะครับ มันจะประหยัดเท่าที่เมื่อก่อนเนี่ยเคยจำได้ว่ามันประหยัดกว่ากันประมาณ20โลนะครับผม20กิโลนะ ถ้าคิดเป็นน้ำมันนี่ก็ไม่รู้น่าจะ 300-400 อยู่นะครับผมถ้าเราวิ่งวงแหวนรอบนอกฝั่งพระราม 2ไปลงเมกะบางนาแล้วก็ต่อไปบางปะอินนะ เส้นนั้นก็เสียค่าทางด่วนอยู่ประมาณด่านตรงพระราม 2ก็จากพระราม 2ขึ้นไปลงเมกะบางนาก็160นะครับแล้วก็ต่อจาก ตรงนี้ไปอีกก็70 บาทนะครับผมก็ลองไปบวกกันดูว่าเท่าไหร่นะครับ ก็นั่นแหละแต่ถ้าเราวิ่งเส้นนี้เราจะเสียถ้าปกติเลยมันจะเสีย110 บาทด่านแรกนะครับด่านที่2ก็90 บาท ก็ประมาณนี้นะก็จะประมาณ200กว่าบาทแต่วันนี้ผมวิ่งฟรีครับเพราะว่าเป็นวันหยุดนะฮะเขาเปิดให้ขึ้นฟรีนะผมก็เลยลองวิ่งมาดูนะครับ เป็นวันหยุดนะครับผม แต่ถ้าเป็นเวลาปกติถ้าเป็นวันปกติขึ้นไม่ได้นะครับผมต้องรอ3 ทุ่มอย่างเดียวนะครับผมเส้นนี้ ก็บ่าย 3ก็ถ้าเป็นกลางวันก็บ่าย 3เขาก็ไม่ให้ขึ้นแล้วนะครับผม บ่าย 3นี่เขาไม่ให้ขึ้นแล้วนะครับเส้นนี้ ก็ต้องรอไปนู่นเลยครับ4 ทุ่มนะครับ ประมาณนี้เลยแต่ถ้าเป็นตอนเช้าก็ ตี 5นะครับ ตี 5นี่ก็ตี 5:30นี้เขาก็ไม่ให้ขึ้นแล้วนะครับผม ประมาณนี้ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยครับวิ่งผ่าเมืองนะครับ นี่มันก็ไม่ค่อยเมืองเท่าไหร่นะครับเป็นเขตรอบนอกถ้าใครวิ่งท่าเรือคลองเตยก็น่าจะแบบว่าน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับเส้นนี้มันไม่ได้ถึงกับว่าในเมืองมากเนาะ ถ้าในเมืองมันต้องอย่างเมื่อกี้ที่เราผ่านมาเมื่อกี้ต้องตรงเข้าไปเลยครับ ตรงเข้าไปเสร็จปุ๊บก็โค้งเข้าไปนู่นเลยนะครับ ไปวิ่งเส้น เขาเรียกอะไรวะเส้นทางด่วน เฉลิมนครเหรอหรืออะไรนะครับผมฝั่งนู้นนะครับผม แต่เส้นที่เราจะไปนี่มันจะเป็นเส้นอะไรวะ ฉลองรัชนะครับผม รามอินทรานะครับผมไปนู่นเลยนะครับ ถ้าใครจะลงท่าเรือก็ลงไปข้างล่างนี่ก็เป็นท่าเรือคลองเตยนะครับผม ตรงนี้จะเป็นท่าเรือคลองเตยนะ ถ้าลงไป ถ้าตรงไปก็จะเป็นชลบุรีครับผม แต่ถ้าตรงไปก็จะเป็นแยกบางนานะครับ ออกสรรพวุธได้ ออกสมุทรปราการได้อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเราตรงขึ้นไปก็จะเป็น ถ้าเราออกขวาไปนะ ก็จะเป็นถนนบุรวิถีนะครับ ขึ้นทางด่วนไปนู่นเลยชลบุรีพัทยานะครับ แต่เราออกซ้ายรามอินทรานะ เพื่อที่จะไป ลำลูกกาครับผม ก็ประมาณนี้ครับ